สวัสดีกลางทงไฮทงหน้าครับพี่น้องครับวันนี้นะครับโอ้ยจอดรถได้บ่ไกลเลยพี่น้องเอ๋ยย่างมาว่าหันนะครับ ทีมงานมาอีกแล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องมาลงหนองปลา หน้าเชฟใหม่ นะครับแต่ว่าเชฟใหม่บ่อยู่ครับเพิ่นไปส่งเซียวเพิ่น ไปส่งใหญ่เป็นตาย่าน เออเพิ่นลงอุบลเพิ่นก็เลยไปส่งเซียวใหญ่เป็นตาย่านเพิ่นนำกันนะครับมื้อนี้ เมืองบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าพี่น้องนะครับนี่ อีสานบ้านเรา มื้อนี้มาหนองปลาอีกบ้านหนึ่งพี่น้องห่างจากบ้านเจ้าร้อยประมาณสิบกว่าโลนี่ละ เนี่ยสุเรกำลังดังไฟอยู่กับพี่น้องครับมาบาดนี่จวดจาดฟาดบึ้ม
ปลาบนตึกดังไฟ
ปูสาดไปทาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไฟไว้ละ
เฮ้ยทีมงานมานี่มาสิมาลงหนองนี่ครับเนี่ย หนอง เป็นหนองกลาง กลางให้หน้า นะครับเนี่ยย่ำน้ำย่ำน้ำมาย่ำฝนตกนี่ น้ำสิล้นเทียบเลยพี่น้อง บ้านนี้พ่อน้ำขอนมันก็สิมาขอนกันอยู่นี่ป่าพี่น้องเอ้ยนะครับ วันนี้เอานายพันเยี่ยมมาล่าเลยวันนี้สวัสดีครับผม
อาบน้ำหนาว
อาบน้ำหนาว พานายพันเยี่ยมมาล่าป่าครับพี่น้องวันนี้ครับ ป่าอยู่ในหนองป่าตัวป่าตัวเพิ่นว่า
กินปลาน้องมือนี่ ปลาโค้งมาสกันช่วงนี่ปลาโค้งนะ
โอ้ย มันคืออันมันคือบ่อนดีแต่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่เนาะขอปูหน่อยเด้อล่ะ
ผมปตขอรุ่นนี้
เต้โอ้ยขอแหน่ปูเอ้ยขอปูขอปลากินลูกหลานกินเด้อปูเด้อ
แท้ๆมือนะแท้ๆก็ได้
ขอปูไว้เลยเด้อ
ขอปูบ่ได้กินหรอก
น้องน้อยๆบ่มีก็ได้เด้อคันน้องบ่ขอปูนั่น
บ่ได้กิน
อืม
ขอปูมันอยู่วัด
เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกลางทุ่งกลางท่าเมื่อกี้ล่ะสุเรว่าปลาหลายเอาถังมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย ถังกิโลมาเลยครับ
เอาสองเอาสองป่องจังซี่เมื่อ
โอ้ยหลายปานนั้นติ
น้ำสองป่องเลย
มาเบิ่งพี่น้องครับน้องน้อยๆสิมีปลาคือเพิ่นว่าบ่ นะครับเนื่องจากว่าช่วงดำให้ดำหน้าน้ำไหล บาดนี้เกี่ยวเขาแล้วน้ำมันบกมานี่ปลากระบืนมาลงนี่เพิ่นว่าแม่นความผู้เฒ่าว่าบ่มาลุ้นนำกันพี่น้องครับ น้องน้อยๆสิได้หลายปานใดพี่น้องครับเนี่ยมีแต่เสี้ยนมาบ่นี่
ปลาคอใหญ่
พอคอใหญ่ติ
คิดว่า
แหข่อยมาสองด่างบ่ได้เอา
คิดว่าซ้ำพี่แคนคิดว่า
พูดนะ เสียดายแต่เชฟใหม่ครับเพิ่นได้ลงไปเมืองอุบลพาผู้เฒ่าไปอุบลแล้วก็ พอดีไงเป็นตาย่านเมื่อบ้านหายายว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยติดรถเมื่อนำกันนะครับพี่น้องครับ อำเภอม่วงสามสิบนะครับใหญ่เป็นตาย่านได้ลงเมื่อแล้ว มื้อนี้ทีมงานจานลอยก็เลยได้พากันมา กินปลาในหนองนะครับพี่น้องครับผู้เฒ่าว่าเอาเมื่อบ้านน้ำเด้อกันได้หลายว่าซั่น ก็เลยเอาถังกิโลมาใส่เลยพี่น้องขึ้นเบิ่งว่า สิได้หลายได้หน่อยปานใดพี่น้องครับ สุเรหิวข้าวแห้งดังไฟแล้วเท่านั้นเตรียมที่ปลาแล้วน้ำบ่ทันได้ลงอยู่
เด็กเซ็ตแท้
เอ้าแหข่อยมานำ
เด็กเซ็ตแท้
เดี๋ยวจะขออนุญาตตั้งกล้องจานลอยสิลงน้ำคือกันนะครับมื้อนี้นะครับ ว่าสี่โมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไม่ติดอยู่บ่ได้สิ
พระราชาบเข้าไปในเมืองเขมราฐพระท่านได้ออกมาก็เลยมาก่อนครับทีมงานออกมาก่อนนะครับผม จวดจัดจวดจัดกันเบิ่ง ว่าออกมาก่อนเด้อสิน้ำก้นเพิ่นว่าเด้ ติดบ่ล่ะ ห้วยดังไฟบ่ติด เมียป๋าได้เว้ย <laughs> ที่แรกคนบ่ทันมีเมียนะพันดังไฟบ่ติดบ่ได้เมีย <laughs> พอได้เมียมาแล้วดังไฟบ่ติดเมียสิป๋าได้ว่าติมีแต่แนวมัน
ไม่อยาก
หามุมตั้งกล้องกับพี่น้องสิลงไปน้ำเพิ่นเออหรือว่าหรือสิเอาช่วงไล่สด
ไฟแสกวะ
ตั้งกล้องไว้รถ
แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตอันนี้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปก่อนพี่น้องครับได้ป๋ามาจะได้จะมาเบิ่งกันช่วงท้ายๆ
ไล่มันซะก่อน ไล่มันเขากูนซะก่อน
เดี๋ยวสิขอไล่สดไปนำนะครับถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคลิปไปพร้อมพี่น้องเอ้ยมานี่เอ้า
วาย
แหสองด่างครับเอามานํกันพี่น้องเอ้ย มันมีโกนไหมบ่อยู่ตารางอ่ะ
สี่เมตรอยู่แล้ว
หกเมตรพุ่น
โอ้
กอดหุ่มพอดี
เอามาลุ้นบ้างพี่น้องครับว่าสิ
เหยียบซื้อก็ได้เลย
เขาสิเอาโกนขึ้นมาจังไดฮะ
เหยียบซื้อก็ได้เลย
เหยียบเอาตีปลาเดี๋ยวนี้ห่วยมันก็สิว่าแต่มึงดู โอ้ยปลาดุกหรือปลาคอเดี๋ยวนี้ โอ้เหยียบปลาคออยู่นะสุเล่ผลสุเล่กำลังหิวข้าว กินปลาดิบคือสมิงโก้นี่
ข้าน้อยข้าน้อย
ว้ายบ่ทันได้วานแหซ้ำเหยียบเอาเลยตัวนี้แสดงว่ามันฆ่าห้อยตีนคนเนาะ
ของแท้ตัวนี้
โอ้ยปลาคอน้อย
ของใหญ่กว่าโอ้ทางนั้น
เอาไปไป เออดินเดียวๆเลย พอดีเจ้าหิวข้าวกินซ้ำนั่นก็อิ่มดอก จำเจียวหลายๆ
คนนี่ก็เห็นงูแต่แห
ห่วย เอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน นะครับย่ำนี่คือย่ำน้ำลดน้ำแห้งนะครับสิเขาย่ำแล้ง หน้าหนาว
ปลามันซุ่มเนี่ยอยู่หนองเดียว
โอ้มันไม่มีหมองไปเด้ ให้หน้ากว้างๆพี่น้องครับเบิ่งสังเกตเบิ่งให้หน้ากว้างๆครับน้ำมันไหลผ่านเบิดช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง
ห่วยมันเป็นยังไงวะมันอยู่ติดไห้อยู่บ่เนี่ย
ว้ายเมียปลาอีหลีเนาะหมอนี่ดังไฟบ่ติดบัดนี่
ไปบ่ได้ค่าน้ำมันจับ
มา เดี๋ยวสิไล่สดสู่พี่น้องวังน้ำนะครับมื้อนี้ หามุมตั้งกล้องดีๆครับจะลงไปวานแหน้ำกันนะครับพี่น้อง
แล่นตำหัวปตีนสนั่นอยู่
แก่หนาวแม่นั่นมีนะแก่หนาวมันจะได้บักสะจวดนั่น
ซื้อซื้อมันก็เข้าแล้วกูนะผม
ลูกพี่กูดมามาแล้วลูกพี่กูดมาเด้อ ว่าไปได้พัน <laughs> โอ้ยเครื่องแหลงไปเลิกแต่บัดนี่
บ่เลาะหาโกน
โอ้เราหาโกนก่อนติ
คนที่ผีบ่แม่นบ่
นี่ล่ะ มานะพี่ พี่เขาว่า
เจ้าย่างเลยก่อน
อืม
ก็มาลากเอาไป ปลูกพริกบ่จัก
โกนเสียเลยโอ้ดีดีเห็นเลย
เห็นแล้วบ่
โกนเสียแล้วแล้วไปเลี้ยแล้ว
ปลายมันนี่เนาะท่าน
ความหวังของสัตว์
ยาวปะใดก็โกนนั่น
หกเมตรแล้ว
หกเมตรปื๊ดพี่น้องถ้าเบิ่งครับว่าเฮามาเท
สี่เมตร
เฮาสิมาอัดโกนไว้แล้วเฮาสิเทเบิ่งว่ามันสิมีปลาอยู่ในโกนเพิ่นว่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีปลานี่เด้ผ่านบ่อนอยู่ทางหน้านี่
เออมันบอลลูก นี่ดิ
เออนี่นี่นี่โอ้บ่อนอยู่นี่
เบิ้ง
โอ้โห
เอาดึก
โอ้ย
ต้องบ่
ไปได้บ่โพดแท้ หัว
ปลาน้ำขอนเนาะ
คนมื่นซื่อๆก็ยังมาเต้นเลย
โอ้ยยังอยู่ในโกนคือเก่าพุ่นน่ะ
อืม
ว่า เอาเอาเอาเดี๋ยวเสียด
ก็มาเอาโกนหลาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ถ้าเราบอกให้เขา
ให้คนมาหลายๆก่อนเดี๋ยวสิไล่สดนะพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับสดๆเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิมาไล่สดอยู่จังหน่อยนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวสิเอาลงน้ำกลนเอานะครับ
โอ้ไปอีกแล้ว
หยอดเลยวะ การในการ
โหดแท้
ช่วง ช่วง
สองศอก
อีนี่
ช่วงโยกโกนนี่สิไล่สดให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันสดๆเลยพี่น้องเอ้ย คันมีขึ้นเด้ยันแต่บ่มีขึ้นนั่นเลยนี่ คันว่ามีเคลื่อนก็สิเอา
นี่คืนนี่คืนนี่
เป็นวิดีโอไปเลยพี่น้องเอ้ยนะ
วันแห้งแห้งคืนแห้ง
โอ้แลนน้ำฟัง
เอาเบิ้งดูบาทแรกครับพี่น้องครับตอนนี้เบิ้งแหบาทแรกครับพี่น้อง
บ่ดอกตึกไรนี่คือ ตึกไรนี่คือ
ตึกไรเขาโกน
ตึกไรเขาโกน โอ้บัดเขาจังยกโกนเนาะ
บ่เป็นหยังดอกมันบ่แตกของหัน
พอได้ปิ้งอยู่ว่าจักตึกไรซื้อก็ดี เอ้ย
บ่หอยบ่ยั่งเลย เดี๋ยวมันปล่อยอยู่ดิ
ไปได้ไปได้พัน โอ้เดี๋ยวสู้ๆมาก่อนพี่น้องสู้มาก่อนครับ เออโอ้คืออยู่คืออยู่บัดนี่
โอ้
โอ้ย
ยังไง
ปลาคอปลาเอียงวะ
บ่ไปจับของเจ้าของบ่
ว้ายจับโปรตีนเจ้าของมาจักเว้ย
ปลาคอตัวใหญ่นี่
ใส่
ใส่ได้บางทีนี่ นะ
โอ้ยหลุดหลุดหลุดออกเฮียซะเนาะโอ้ยแน่นอนนะวะ
โอ้ขนาด
เอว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 หมันหมันแล้ววันนี้หมันแล้วพี่น้องหมันแล้ว
เดี๋ยวปลาคอใหญ่ยังวะ
ตึกไรซื่อ
อุ้ย โอ้ยหมันแล้วหมันแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยพวกน่ะ
ตัวเล็กแห่งมัน
ตัวแรงแหกมันพี่น้องครับมามา
นี่คือปลาได้ไหม
เออนี่จังแม่นบัดนี่ คือแล้วบัดนี่คือแล้วหมันแล้วเฮา
ให้รางวัลเป็นไง
แล้ววันปลอบใจติ
เออให้รางวัลนะยังบ่หนาวยังบ่หนาว
โอ้
สมมาเป็นท่าน
แน่นอนแน่นอนสมว่าเป็นนายพรานนี่หลี
เดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวก่อนบ่ได้บายแหเลย
เอาดึกดึกสนะทั้งนี้โอ้แก่หนาวเลยเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าบักสะจวดไหม ใส่ละพันเนาะ
นี่
ปื๊ดแม่บักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย อ๋อน้องหน่อยๆคือมีปลาคอใหญ่จังสิวะ
แม่กับลูกมัน
มันหาขีด
โอ้ตัวอันเหยียบเอาตัวอันเหยียบเอาตีตัวน้อยๆว่างั้น เอาไปยังนี่
ดู ปลากระเดือด
โอ้ไปอีเดือดหลายอยู่ตัวนี้
ลอกสะเดือดเล่นนี่
เตรียมห่างมันนี่ไหม
อ๋อโถพี่น้องเอ้ย
ไล่เขาเลยละ เตรียมมันห่างห้อง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้
เอาแต่หมูปักมือของพ่อแล้วมึง โอ้ยห้อยถูกมือตัวนี้ จบไปขับมึงที่หันมองเก่า
อ๋อโถ
เอาเอา
เอาผ่านกันพี่น้องบาทแรกครับบาทนี้
พุดไว้แล้วกิ่งมันสักวันเด้อเดี๋ยวมันสิเปื้อนแล้วมันล่ะ
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวบาทนี้
จะเฝ้าท่วงอีปูมันจะ
เขาสิไล่ขวานบาทนี้
โอ้ยปูได้เป๊กนึงกันเด้
เอาเอาเอาเปียกให้ปูแล้วบ่โอ้ใครอยู่สันนะเอา
แล้ว ไงเป็นไงผลหลงขีด
ปูเราได้เปียกแล้วสบายแล้วเฮาบาทนี้ไฟก็ติดแล้วบาดนี้เมียบ่ปาแล้วล่ะบาทนี้ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยปูสาดถาแล้วทั้งนี้
เติมมันแล้ว
แก่แก่แก่บักสะจาดว่าซั่นปาดคือลิ้นคักแท้บ่ได้ลิ้นจะได้บ่ลิ้นโพดเท่านั้นโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ไปเดินก็บ่เกี่ยวบ่เฮา
อุ้ย บางทีละลิ้นมาให้กับเปียกบักไงนะพี่น้องเอ้ยเบรกบักไงเลยครับพี่น้องครับ
โอ้อีอีฟินเวอร์นั่น คนศรีสะเกษเนาะฟินเวอร์เนาะ
อ่าเอาอีกระบาพันเอาดอกสองสวด
ถ้าเขาได้มาโอ้เหม็นมากอยู่
เมียดมาอยู่เมียดมาอยู่ ไปไปเบิ่งน้ำพันอีกดอกสองพี่น้องครับพุ่น ไฟติดแล้วครับสิปิ้งปลาเด้อบัดนี้เด้อ ฮะ จวดจวดจวดบัดนี้เฮ้ย ใส่บักสะจวดเปียกเดียวก็ไปคือหึงหรอวะ
หลายไปได้ซ้ำนี่พ่อบ่
แนวอุดมันนี่ไหม
เอาเฟืองไปอุดโกนบ่
แต่มันสีฟังนะอย่าเอามันลอยมาได้แต่ไว้น้ำ
อืม
บาดตบ
บาทสองก็ถึงแล้วทีโอ้ยเดี๋ยวซุ่มก่อนสั่น เอาเลยพี่น้องเอาเลยครับบาทสอง ซุ่มอย่างเดียวได้ก่อนนี่สายซุ่ม บาทโถ
หาอยากหากินหมานเบิดบ่หมานแต่หาเมียว่าซั่น
บ่ต้องเอาอันเขาโกนยากเลยนะในบ้านก็ได้หรอไหมใส่ละพัน โอ้ยบ่ไปหยังขาวจันพันอยู่นั่น ไม่แล้วพี่น้องไม่อีกแล้ว โอ้ยหมานแล้วพี่น้องเอ้ยสองบาทหมานแล้วครับ น้องน้อยๆ โอ้ยสายยาพันเยี่ยมเนาะ พันบ่ท่านธรรมดาพันเยี่ยมพร้อมเด้
ส่วนกินปลาน้องซะก่อน
อ่า
อีกจักหนึ่งเดือนไปไปจะกินปลาโขง
โอ้
ขี่เท่าของหลายอยู่
เดี๋ยวสินัดผู้สาวมาหาขุดกระปูอยู่พี่น้องครับคลิปต่อไปนะครับส่วนผู้สาวมาขุดกระปูอยู่ ส่วนผู้เฒ่านำผู้สาวผมนี่ตัวนี้ก็โอเคอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่ไปเอาอยู่น้องผืนเลย
ปาดโถ แก้วแก้วแก้วผ่านแก้วเฮา โอ้สุริหาไม่หีบเราทั้งนั้น <laughs> หิวเขาแล้ว อ้าวโอเคพี่น้องมาหอดตรงไหนตรงหน้าแล้วขออนุญาตลงคลิปนี้อีกจังหน่อยสิไล่สดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามทักไล่สดนะพี่น้องเด้อขออนุญาตครับคลิปนี้มาหอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอยกันสิได้ลงน้องครับตั้งกล้องไว้ไล่สด นะครับคลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับได้ปลาแล้วมาทงหน้าเมืองสุรินทร์ชุดการแล้วครับผม เอ้ยเครื่องมันฟงใส่หัวนะ
อ้าวปลาจะเป็นกัดใหม่บ่เถื่อนนี่
โอ้ยปลากินไม่ระบาดนี่
สัวครับปลา
เดี๋ยว
โอ้ ป้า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 มันเสียลื่น เออเอา เอาอันเกลืออวบเลยบัดนี้ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องครับ ฮอดทงหน้าแล้วนะครับอีกจะน้อยเดี๋ยวสิไล่สดพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมาแรงครับกับทีมงานน้องปลา ลุยลุยมื้อนี้ลุยลุยเอาจักสองคลิปนี่มื้อนี้ จวดจวดจวด
เอาคุ้มเลยวะ
โอ้ยนะเอา